สวัสดีครับ ผมอาจารย์พี่หมีจากวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับยังอยู่ในเรื่องของ Web Accessibility นะครับหรือการทำให้เว็บของเราเนี่ยมีคอนเทนต์ที่เข้าถึงได้กับทุกคนนะครับรวมถึงคนที่มีความบกพร่องทางสายตาหรือพิการด้วยนะครับ ก็จะเป็นการไลฟ์โค้ดนะครับเขียนเว็บนะครับแล้วก็นำเว็บเนี่ย นำมาทดสอบนะครับผ่านเครื่องมือออนไลน์นะครับที่เป็นเครื่องมือเช็คนะครับในเรื่องของ Web Accessibility นะครับนะว่าผ่านหรือเปล่านะครับถ้าไม่ผ่านก็ต้อง มีการแก้ไขนะครับแล้วก็มาตรวจสอบใหม่ให้ผ่านนะครับเพื่อเป็นไปตาม guideline นะครับของ wcag 2.2 นะครับ Web Content Accessibility Guidelines นะครับก็เพื่อให้เว็บของเรานะครับมีคอนเทนต์ที่เข้าถึงได้กับทุกคนนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับติดตั้งโปรแกรมไม่เยอะครับเริ่มจาก VS Code นะครับก็จะเป็นเครื่องมือนะครับเป็น IDE นะครับใช้ในการเขียนโค้ดนะครับก็ search VS Code แล้วก็ไปที่เว็บของเขาคือ code.visualstudio.com นะครับทำการดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับ ถัดไปจะเป็นตัว Git นะครับตัว Git นี่จะเป็นตัวใช้ในการจัดการเรื่องของเวอร์ชัน source code นะครับก็ให้ทำการดาวน์โหลดติดตั้งนะครับแล้วก็ตัว Git ก็จะใช้ในการที่เราจะนำ source code ของเราเนี่ยนะครับที่เขียนเนี่ยนำขึ้น GitHub นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาโค้ดจาก GitHub นะครับไป deploy ที่ Cloud ของ Vercel นะครับเพื่อให้เว็บเราเนี่ยสามารถเข้าถึงได้บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับจากนั้นก็จะนำไปทดสอบนะครับกับพวกเครื่องมือใช้ในการทดสอบ Web Accessibility นะครับอย่างเช่นตัว AChecker หรือตัว Wave นะครับ โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับเราจะมี source code ที่เราจะทำต่อนะครับก็จะมีลิงก์นะครับของ source code ผมจะแปะลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็จะมีที่เป็น source code ของตัว index นะครับ .html นะครับ นี่นะครับกับตัวที่เป็น style.css นะครับ นี่นะครับ ก็ เริ่มต้นนะครับให้ทุกคนนะครับเปิด command prompt ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ search command cmd ก็ได้ครับเปิด command prompt ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ผมจะ ไปที่ drive d นะครับ drive d แล้วก็ผมจะสร้างโฟลเดอร์นะครับขึ้นมาชื่อว่า web นะครับขีด static แล้วกันนะครับ แล้วก็เข้าไปที่นะครับ web static นะครับด้วยคำสั่ง cd วรรคนะครับ web static จากนั้นนะครับผมก็จะทำการพิมพ์โค้ดจุดนะครับเป็นวรรคจุดแบบนี้นะครับเพื่อจะเปิด VS Code ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ VS Code ผมเนี่ยเปิดมาบนโฟลเดอร์ web static ที่ drive D ของผมนะครับจากนั้นครับผมจะสร้างไฟล์ 2 ไฟล์ขึ้นมานะครับไฟล์แรกคือเป็น index นะครับ .html นี่นะครับ ก็ให้ทำการ copy นะครับโค้ดของ index.html มานะครับ มาใส่ copy เลยนะครับ เอามาใส่ อีกไฟล์หนึ่งครับจะเป็น ซูมหน่อย อีกไฟล์หนึ่งจะเป็น style.css นะครับ ก็ก๊อปมาเหมือนกัน ก๊อปโค้ดมาเลยนะครับ จริงๆกดตรงนี้ก็ได้นะ มีปุ่มก๊อปไหม ไม่มีฮะก็ลากลากแล้วก็ก๊อปมานะครับ โอเค ทดสอบกันนะครับ ทดสอบไปการนะครับ ผมก็จะคลิกขวานะครับ ที่ไฟล์แล้วก็เลือก Review in File Explorer นะครับแล้วก็ลองกด double click นะครับที่ index.html นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ จะเป็นเนื้อหานะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราจะมาลองทดสอบกันดูว่าเว็บที่เราเขียนเนี่ยนะครับ มันผ่าน standard ของ Web Accessibility หรือเปล่านะครับ ก็คือเป็นเว็บที่เข้าถึงได้ทุกคนนะครับรวมถึงคนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายนะครับ หรือมีความพิการด้วยนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับเราจะนำ source code เนี่ยขึ้นบน GitHub กันนะครับ ให้ทุกคนเปิดเว็บไซต์ของ GitHub นะครับ ก็จะเป็น github.com นะครับ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกนะครับได้เลยนะครับ ก็จะสามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ ก็จะมีขั้นตอนในการสมัครอยู่นะครับผมมีสมาชิกแล้วนะผมก็ sign in เลยนะครับ sign in เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับก็พอเรามีสมาชิกของ Account ของตัว GitHub แล้วนะครับ ให้กลับไปที่โค้ดของเรานะครับแล้วก็จะมีไอคอนนะครับที่ 3 อันนี้นะครับเป็น source control นะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่มนี้ครับเพื่อ publish โค้ดเราเนี่ยขึ้น GitHub ได้เลยนะครับ สะดวกมากนะครับ ก็เขาจะถามว่าจะให้เป็นขึ้นแบบเป็น private หรือ public นะครับ ก็ ขึ้นเป็น public ไปกันเลยก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีให้เลือกไฟล์นะครับ ว่าจะเอาไฟล์อะไรขึ้นไปบ้างก็กดเลือกทุกไฟล์นะครับ โอเค นี่ publish ขึ้นไปแล้วนะครับ โอเค uploading ก็ต้องมีการ sign in ด้วยนะครับ ผมก็กด sign in with browser นะครับอันนี้ ซึ่งถ้าเกิดเบราว์เซอร์เราล็อกอินอยู่น่าจะได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ successfully นะครับนี้นะครับ ก็ กลับมาดูที่ Git ของ GitHub ของเรานะครับ เว็บไซต์ก็ นี่ครับ ลอง refresh หน้าจอดูนะครับ มันจะมีโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น static web static นะครับตัวนี้ที่เพิ่งขึ้นไปนะครับ จะชื่อเดียวกับโฟลเดอร์ที่เราตั้งสร้างไว้นะครับ ก็จะเป็น ตัว source code นะครับที่นำขึ้น GitHub แล้วนะครับ ทีนี้ถัดไปนะครับ ผมก็จะ ทำการเปิดตัว vercel.com นะครับ ไปที่ vercel.com นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้มีสมาชิกของ vercel.com นะครับ ก็สามารถสมัครได้นะครับ ใช้ Account GitHub ได้เลยนะครับนะก็จะเป็นต้องไปที่ Sign up นะครับ แล้วก็ continue with GitHub นะครับ อันนี้แต่ของผมเนี่ยมี Account แล้วก็จะ login ด้วย GitHub เลยนะครับ ก็ใช้ GitHub Account นะครับ ในการที่จะนำ source code ขึ้น Vercel กันทีนี้พอถึงหน้า dashboard หน้านี้นะครับ เราก็ทำการกดปุ่ม add new ครับ แล้วก็เลือก Project นะครับ จากนั้นครับก็จะให้เลือกเป็น GitHub นะ เราจะ import นะครับจากใน source code ของ GitHub นะครับมาขึ้นตัว Vercel Cloud กันก็จะเลือก Project ครับ ผมจะเลือกเป็น Web Static ตัวนี้นะครับ ที่เพิ่งจะนำขึ้น GitHub ไปก็กดปุ่ม import เลยครับตอนนี้เขาก็จะทำการนำ source code เรานะครับกดปุ่ม deploy ต่อนะครับ จะเป็นการ deploy ตัว web ของเราเนี่ยขึ้นมาบน cloud ของตัว Vercel นะครับ ก็ใช้งานได้ฟรีนะครับรอสักแป๊บนึงเสร็จแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ก็กดคลิกตรงนี้ครับ นี่อาจจะเป็นการที่เราจะเห็นหน้าเว็บของเรานะครับ ขึ้นมาแล้วก็มีโดเมนนะครับ มี URL ที่สามารถเข้าถึงได้บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ถัดไปนะครับเราจะมาลองนำเว็บของเราที่เรานำขึ้นโดเมนจริง ๆ แล้วนะครับ เข้าถึงได้บนอินเทอร์เน็ตนะครับ เรามาลองทดสอบนะครับว่าจะผ่านนะครับตาม guideline ของ wcag 2 หรือเปล่านะครับ ก็สามารถใช้ตัวเว็บที่ชื่อว่า achecker ได้ครับ ให้ search คำว่า achecker นะครับ แล้วก็ไปที่เว็บของเขาคือจะเป็น achecker นะครับ .achecks นะครับ .ca นะครับ แล้วก็ copy domain นะครับ อันนี้มาใส่ตรง address แล้วกดที่ปุ่ม check it นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบว่าเว็บเราเนี่ยนะครับผ่านตาม guidelines นะครับของ wcag หรือเปล่า ด้านล่างครับจะเป็นผลลัพธ์ของการรีวิว accessibility นะครับ ก็จะมีอยู่แท็บอยู่ 5 อันนะครับ อาจจะมีปัญหาที่รู้ก็คือปัญหาที่พบนะครับ แล้วก็แนวโน้มที่มีปัญหานะครับ อันนี้มี0เนาะนะครับ แล้วก็จะเป็นอาจจะเป็นปัญหามีอยู่ถึง 38 นะครับ มันก็จะเป็น html validation กับ CSS validation นะครับ ก็สำหรับเรานะเราก็ควรจะดู 3 อันแรกนะครับ เป็นหลักนะว่าเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า เราก็แก้ปัญหานั้นนะครับ ปัญหาที่พบนะครับ known problems นะครับ อันแรกก็คือ 1.4 นะครับก็คือการที่จะทำให้ user เนี่ยเห็นคอนเทนต์หรือได้ฟังคอนเทนต์นะครับที่แยกระหว่าง background กับ foreground ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อใหญ่นะครับของตัว wcag นะครับ แล้วก็ข้อย่อยที่จะต้องแก้คือจะเป็น 1.4.4 นะครับเนี่ยเราใช้แท็ก html ที่เป็น b หรือ bold นะครับเขาให้เปลี่ยนนะครับ บอกให้เปลี่ยนนะ ให้ใช้เปลี่ยนจาก bold นะครับ เป็น em หรือ strong นะครับ เพราะว่าจะมีความหมายนะครับของ element ของ tag เนี่ยมากกว่านะครับเพื่อให้คิดว่านะครับอาจจะทำให้นำไปใช้ในเรื่องของการ ให้ออกเสียงนะครับ น่าจะดีกว่าใช้ตัว B นะครับทีนี้เพื่อให้เข้าใจข้อนะครับ 1.4.4 มากขึ้นนะครับของ wcag นะก็ลอง search เลยครับ ให้ search นะครับเป็น wcag นะครับ 2.2 นะครับ จะเป็นตัวเวอร์ชันของ guideline ล่าสุดนะครับ แล้วก็ให้ไปที่ 1.4.4 นะครับ อันนี้ครับเป็น resize text นะครับก็จะมีคำอธิบายอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับก็สามารถที่จะ เข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีลิงก์อยู่นะครับ นี่ ให้อธิบายถึงในตัว ว่าหัวข้อ resize text นะครับมันคืออะไรนะครับเราต้อง ปรับเรื่องอะไรบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นเนื้อหาที่อาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับนะแต่สำหรับเราก็เดี๋ยวเราจะมาแก้นะครับตามที่เว็บเขาบอกได้นะครับ ก็อันนี้นะครับ ให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก B นะครับที่เป็น tag bold เนี่ยเป็น em หรือ strong นะครับ ผมก็กลับมาที่เว็บนะครับที่ VS Code นะแล้วก็ไปที่ index.html นะครับ แล้วก็แก้เลยครับ แก้นะครับ ตรง B เนี่ยเป็น strong แล้วกันนะ strong ให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยน B เป็น strong มี 3 ที่นะครับ โอเค น่าจะครบแล้ว กด save นะครับพอกด save ปุ๊บนะครับ ก็ ในตรง source control นะครับ เราสามารถที่จะกดบวกนะครับ ตรง changes นะครับ กดบวกนะครับ เป็นการ add ไฟล์ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเข้าไปในตัว Git นะครับ จากนั้นนะครับก็พิมพ์อธิบายว่าเราเปลี่ยนอะไรไป ผมก็เปลี่ยนเป็นพิมพ์ว่า b นะครับ กลายเป็น strong แล้วก็กดปุ่ม commit นะครับ เป็นการเหมือนกับบอกอัปเดตนะครับว่าเนี่ยเราแก้อะไรไปบ้างครับ จากนั้นกดปุ่ม sync changes นะครับ เป็นการที่จะนำ source code เนี่ยตัวเนี้ยเอาขึ้นตัว GitHub ให้เราเลยนะครับ ทีนี้นะครับเวลามันขึ้น GitHub ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัว web ของเราก็จะมีการอัปเดตด้วยนะครับ กลับมาที่เว็บของเรานะครับ ตรงที่เป็นตัว main ที่เป็น vercel.app นะครับ ตัวเนี้ยลองทดสอบว่ามันขึ้นมาจริงหรือเปล่าจริงๆดูนี้ได้นะครับ ดูใน Vercel ได้นะครับ นะครับ ตรง web static ตรงโปรเจกต์เรานะครับ ถ้าสังเกตนะครับว่ามันจะมีบอกถึงนะครับว่ามี commit อะไรล่าสุดนะครับ ซึ่งก็จะเป็น B มาที่ strong คือเป็นสิ่งที่เราแก้ไปนะครับ หรือจะมาลองดูนี้ก็ได้ครับ ก็ให้กดปุ่ม inspect นะครับ คลิกขวาแล้ว inspect นะครับ แล้วก็ลองดูเองเลยนะครับจาก source code ด้านขวานะครับว่าเปลี่ยนหรือยังนะครับ ก็ไปที่ section นะครับ ไปที่ body main section นะครับ แล้วก็ไปที่แต่ละอันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็น strong แล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ ดูหน่อยสิ ก็คือเนี่ยเราเปลี่ยนเป็น strong แล้วนะครับ แบบนี้ แบบนี้หรือเราจะจิ้มเอานี่กดปุ่มนี้แล้วจิ้มมาที่ตรง text นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเราเปลี่ยนเป็น strong แล้วนะครับ ทีนี้ก็ กลับมาดูที่ตรงนี้ใหม่นะครับ ลองกดปุ่ม check it ใหม่นะครับที่ A-Checker นะครับ ปัญหาที่เราคิดว่าเราแก้ไปก็น่าจะถูก หายไปแล้วนะครับหายไปแล้วนะครับทีนี้เหลือปัญหาแค่อันเดียวแล้วครับมาลองแก้กันนะครับ ก็ นะครับตัวนี้นะครับเขาบอกว่า มันจะเป็นข้อ 2.4.6 นะครับเรื่องของการใช้ heading แล้วก็ labels นะครับ หลักๆก็คือว่าเขาบอกว่าให้แก้นะครับจาก อ๋อนะครับจากโค้ดเรานะครับถ้าสังเกตนะมันจะมี S2 อยู่นี้ใช่ไหมครับ S2 เสร็จนะครับแล้วมันไป S4 เลยนะมันข้าม step ไปนะครับก็คือ header ควรจะไล่ตาม step ไปนะครับเราก็มาแก้นะครับก็คือให้ใช้เป็น S3 แทนนะครับแทน S2 นะครับผมก็เปลี่ยนเป็น S3 แทนก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับเพราะว่ามัน step ก็คือ2ก็ต้องไป3นะข้าม3มา4เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่จะ ทำให้มันตรงตาม guideline นะของ wcag นะครับ save นะครับ จะครบแล้ว โอเค นะครับกดตรงนี้สามารถกดที่ไฟล์นี้นะครับเพื่อดูว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ นี่นะก็เปลี่ยนจากนะครับ S4 เป็น S3 แล้วครับ S4 ก็คือก่อนเปลี่ยน S3 คือหลังเปลี่ยนครับ โอเคก็ทำการบวกเหมือนเดิมครับ ก็ผมแก้จาก S3 เป็น S4 S4 เป็น S3 นะครับ commit แล้วก็ sync นะครับอัพขึ้น ตัว Vercel นะครับกลับมาที่ Vercel นะครับเช็คใหม่ ว่าเป็นอันใหม่หรือยังนะครับ ยังเป็น B strong อยู่นะครับรอมันอัพสักครู่หนึ่ง มาเปลี่ยนเป็น S4 S3 แล้วนะครับก็มาดูตรงนี้นะครับ refresh ดูนะครับ ดูสิเปลี่ยน หรือยังนะเอานี่กดที่เลือกจิ้มที่ตัวข้อความเลยนะครับ เป็น S3 แล้วนะครับจาก S4 เป็น S3 แล้วทีนี้ก็เช็คใหม่ครับน่าจะหมดแล้ว โอเคนะครับไม่มีปัญหาแล้ว เรียบร้อยนะครับ ถัดไปครับมาลองดูที่แท็บที่เป็น potential problems นะครับหรือว่าอาจจะเป็นปัญหานะครับซึ่งตัว A-Checker เนี่ยนะครับเขาจะโชว์สิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาทั้งหมดมาให้เราดูนะครับซึ่ง มันก็อาจจะเป็นปัญหาหรือไม่เป็นก็ได้นะครับนะฉะนั้นเราก็ดูเป็น guideline เฉยๆนะครับว่าจะแก้ไม่แก้ก็แล้วแต่เรานะครับตัวอย่างนะครับข้อแรกก็คือใน 1.1.1 นะครับ non text content หรือว่า content ที่ไม่ใช่ text นะครับเป็นรูปภาพพวกนี้เนี่ยนะครับคนพิการคนที่บกพร่องทางสายตาเนี่ยเขาอาจจะมองไม่เห็นนะครับแล้วเขาก็จะ ไม่เข้าใจนะครับถึงรูปภาพจะสื่ออะไรฉะนั้นเราควรที่จะใส่คำอธิบายเข้าไปนะครับที่ tag alt นะครับที่ attribute alt นะครับใส่คำอธิบายเข้าไปนะครับก็อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ เป็นตัว reminder นะครับของ A-checker ให้เราดูว่าควรจะดูอะไรเป็นพิเศษบ้างเพื่อให้คอนเทนต์เราเนี่ยสามารถเข้าถึงได้กับทุกคนนะครับรวมถึงคนที่ บกพร่องทางสายตาด้วยนะครับก็ไล่ๆไปนะครับ ทีนี้นะครับผมขอมาที่อีกเว็บหนึ่งนะครับ เขาจะชื่อว่า Wave นะครับ Wave นะครับ search เจอไหม จะเป็น web.webm.com นะครับ .org นะครับ อันนี้นะครับก็คล้ายๆกันนะครับเราก็สามารถที่จะ เอานะครับ โดเมนของเรานะครับที่เราขึ้น Vercel ไปเนี่ยเอามาใส่แล้วก็ ดูผลลัพธ์กันนะครับซึ่งผลลัพธ์มันก็จะเป็นการแสดงแบบนี้นะครับ จะเห็นภาพเลยนะว่า มีอะไรบ้างนะครับดู alert นะครับ alert นะครับ อ๋อนะครับ อันนี้นะครับเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ ตัวของ wave นะครับ เขาก็บอกว่า ตอนนี้นะครับเราไม่ได้มี h1 นะครับ เราข้ามไป h2 h3 เลยเห็นไหม h2 h3 นะครับจริงๆเราควรจะใส่ h1 ก่อนแล้วก็ใส่ h2 h3 นะครับ ไหนๆก็ไหนๆลองแก้ดูนะครับ ผมจะแก้นะครับ เริ่มจาก h1 ก่อนนะครับก็คือตรงนี้เป็น h1 นะ แล้วก็ข้างในก็เป็น h2 ให้หมดนะครับให้มันไล่ตาม step ไปไม่ให้มันข้ามไปนะครับ นี่ เพื่อให้ มัน มีเขาเรียกว่ามีความ Web Accessibility นะครับมีการทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับได้มากขึ้นนะผมก็ เปลี่ยนเป็น h1 h2 นะ โอเคเดี๋ยวซิงค์ขึ้นไปนะครับ กลับมาดูนะครับ แก้แล้วเป็น h1 h2 แล้วนะครับ ก็เพื่อความชัวร์นะเช็คอีกทีหนึ่งนะชอบเช็คนะครับ อันนี้เป็น h อะไรละอันนี้เป็น h1 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น h2 นะครับ h2 แล้วทีนี้นะครับ มาลองเช็คใหม่ครับ Refresh นะครับ Alert ไม่มีแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ หายไปนะครับทีนี้เราก็จะมีเช็คให้ดูนะครับว่า มี alternative text ไหมในรูปภาพนะครับนี่เห็นไหมครับ ตรงภาษานะครับภาษาบอกไว้ด้านบนแล้วเป็น en นะครับ ที่เราใส่ไว้ด้านบนเนาะ บนนี้นะครับ นี่ใส่เป็น en ไว้นะครับ แล้วก็ structure นะครับก็คือเริ่มจาก heading ก่อนนะครับตรงตามรูปแบบของตัวที่เป็น โครงสร้างของ html นะครับเริ่มจาก heading ก่อนนะครับ นี่คือ heading นะครับเอ้ย heading นะครับ heading level อ๋อไม่ใช่นะครับอันนี้คือ heading level คือเริ่มจาก h1 มา h2 h3 นะครับ โอเคแล้วก็มีแท็ก ตัว aria นะครับ aria นะครับก็เอาไว้อธิบายเพิ่มเติมเช่นปุ่มเนี่ย จะบอกว่าปุ่มเนี่ยมันใช้ทำอะไรก็สามารถใช้อธิบายเพิ่มเติมได้เสร็จแล้วเนี่ยตัวอ่าน หน้าจอก็จะสามารถอ่านข้อความนี้บอกว่าปุ่มเนี้ยใช้ทำอะไรได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับก็เป็นอีกเว็บหนึ่งนะที่เอาไว้ตรวจสอบเรื่องของ accessibility นะครับ สามารถที่จะโชว์โค้ดได้ด้านล่างครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับการตรวจสอบ Web Accessibility นะครับก็เอาไว้ใช้ตรวจสอบว่าเว็บของเราเนี่ยนะครับ ผ่านตาม guideline ของ wcag 2.2 หรือเปล่านะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีเว็บนะครับลองใช้เครื่องมือเหล่านี้ตรวจสอบดูนะครับแล้วก็แก้ไขตามนะครับเพื่อให้เว็บเราเนี่ยสามารถเข้าถึงได้กับทุกๆคนนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ